เยอร์เก้น คล็อปป์ลั่นส่งนักเตะชุดดีที่สุดของ”ลิเวอร์พูล”ลุยศึกยูโรป้าลีก เมื่อวันที่ 19 กันยายน 66 เยอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศว่าจะส่งทีมชุดที่ดีที่สุดลงสนามในนัดพบ LASK ลินซ์ที่ประเทศออสเตรีย ในศึกยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มวันพฤหัสบดีนี้ ผมคิดว่าหากเราไม่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บมากมาย เราก็จะมีนักเตะพอที่จะส่งลงสนามในวันพฤหัส และวันอาทิตย์พบกับเวสต์แฮม ซึ่งเป็นทีมระดับท็อป ไอเดียมันคือแบบนี้ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน มันจะเป็นเกมสำคัญสำหรับทีมต่างๆ ทุกคนที่มาแอนฟิลด์จะเป็นเกมสำคัญทั้งนั้น ในแชมเปี้ยนลีกก็เป็นแบบเดียวกัน แต่สำหรับที่นี่เราจะต้องพร้อมเต็มร้อย เราอยากไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมอยากที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแน่นอนที่สุด แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปถึงหรือเปล่า เพราะจะมีทีมชั้นยอดมากมาย แต่นั่นคือเป้าหมาย ซึ่งเราต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะโชว์ฟอร์มออกมาได้ กุนซือหงส์แดงกล่าว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามรัฐค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ